สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าข้างหน้าในกระมังในกระถางเนี่ย มันเป็นต้น ลิ้นมังกรนะคะ ลิ้นมังกรนี่เป็นต้นไม้ฟอกอากาศ อย่างหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ ส่วนใหญ่ทุกบ้านอ่ะ ก็ปลูกเกือบทุกบ้านเลยนะคะ บางคนก็อย่างบ้านเราเองเนี่ยนะคะ ก็เอาไปไว้ในห้องนอน ใส่แจกันแล้วก็ไปตั้งไว้ในห้องนอนนะคะ มันจะช่วยฟอกอากาศนะคะ ก็พอดีในถังเนี้ย มันเหลือนะคะ มันเหลือจากการที่ส่งให้ลูกค้านะคะ ต้นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ก็แยกออกเนี่ย จะไปปลูกในห้องนอนเนี่ยเอาเล็กๆนี่ก็ได้เนี่ยสั้นๆ สูงประมาณ30เซนนะคะ30เซนเนี่ยเอาไปปลูกในห้องนอนได้ เอ้ยเอาไปใส่กระถางไว้ในห้องนอนนะคะ โอเคนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาปลูกกัน ปลูกลิ้นมังกรกันนะคะ นี่ก็ พอดีเราถากหญ้าออกไปบ้างแล้วนะคะ แล้วก็ขุดเลยค่ะ ขุดเดี๋ยวเราจะปลูกเป็นแถวตรงนี้เลยแล้วกัน เพราะว่ามันใกล้สปริงเกอร์นะคะเพื่อนๆ มันใกล้สปริงเกอร์ตรงนี้เวลาเปิดสปริงเกอร์ เขาก็จะได้น้ำด้วย นั่งเลย เรานั่งเลยแล้วกัน <laughs> นี่เป็นชุดทำสวนของเรานะคะ เป็นชุดทำสวนของเรา เราก็ไปซัก เพื่อนๆเข้ามาชมช่องตามใจฉันครั้งแรกนะคะ รบกวนช่วยกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปหน้าของเรานะคะ ว่าคลิปหน้านั้น เราจะ พาทุกท่านไปเที่ยวหรือว่า ไปทำสวนอะไรกันนะคะ ถุงหน้าก็จ้องจะมาเล่นด้วย นี่ค่ะเพื่อนๆ เราก็ปลูกไปเลย ขุดก็ไม่ต้องลึกเท่าไหร่หรอกนะคะ เพื่อนๆค่ะ วางไปเลยค่ะ วางกันห่างประมาณ10เซน15เซนก็ได้เพราะว่าที่เรามันน้อยนะคะ ถ้าวางถี่ๆเวลาแตกมันก็จะแตกติดกันเร็ว แต่ถ้าเกิดพื้นที่เยอะๆนะห่างกันประมาณ30เซน50เซนก็ได้นะคะ ที่เราไม่ค่อยมี ก็ปลูกถี่ๆเลย ถึงมากเขาก็มาช่วยให้กำลังใจนะคะ เขาปลูกไม่ได้เขาก็มาช่วย นั่งให้กำลังใจข้างๆอ่ะ ถุงหน้าเนี่ยไม่ต้องวีดิอย่าล้ม เขาว่าเขา เวลาทำงานเขาชอบมานั่งให้กำลังใจ หรือไม่ก็ต้องเล่นด้วยเลย ก็เวลาดินลงไปก็กดนิดนึงนะคะให้อยู่ เดี๋ยวก็ เขาก็จะแตกหน่อออกมานะคะ ก็มาจะติดกันเป็นแถวไปเลย กดนิดนึงให้อยู่เพราะเราไม่ได้ขุดดิน ลึกมากนะคะเราก็ขุดตื้นๆไม่ลึกมากเท่าไหร่ ได้หนึ่งแถว เดี๋ยวทำอีกหนึ่งแถวค่ะ ปลูกอยู่แถวๆนี้แหละเพราะว่าเวลาเราเปิดสปริงเกอร์มันจะได้น้ำ เพราะเราก็ต้องไม่ต้อง ไปรดน้ำเขานะคะ ไม่รู้ว่าตัวนี้เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย ตัวเนี้ย นี่ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกขี้ปลาวาฬหรือเปล่า เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งใบมันจะไม่เหมือนกันนะคะ ใบมันจะใหญ่กว่า เราปลูกใกล้ๆกันเลยแต่ไม่เป็นไรพอเรามันออก มันแตกหน่อออกมาติดกันก็ไม่เป็นไรเพราะว่าใบมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วค่ะ ใครไม่เคยปลูกก็ปลูกได้นะคะเนี่ย มันปลูกง่ายๆอะค่ะ ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากมาย ขุดก็ไม่ลึก ไม่ลึกนี่เพราะว่าแรงไม่ค่อยมีด้วยนะคะ <laughs> แรงไม่ค่อยมีด้วย <laughs> ก็เลย ขุดไม่ลึกเท่าไหร่เลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะมันไม่ตายค่ะเพราะว่าลิ้นมังกรนี่มันทนนะคะ ลิ้นมังกรมันก็จะมีสองสีนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าลายขอบทองนะคะ ก็คือใบขอบมันจะเป็นสีเหลืองๆ อีกอย่างหนึ่งเป็นลายหินอ่อนนะคะ ขอบไม่เหลือง โอเค เพื่อนๆคะนี่ เสร็จแล้วแต่คราวนี้มันเหลือใบอย่างนี้มาใบหนึ่ง ใบอย่างนี้ก็ปลูกได้นะคะ ใบอย่างนี้ก็ปลูกได้ แต่ว่าเวลามันแตกหน่อออกมาใหม่ มันไม่เป็นขอบสีทอง มันจะเป็นใบหินอ่อนนะคะ ใบที่เหลือก็ปลูกได้อยู่แล้วปลูกไว้ทางนี้เลยแล้วกัน เพราะว่าที่มันเป็นหินอ่อนอะลายหินอ่อนเพราะว่า มันแตกหน่อมันจะแตกตรงกลางไงคะ มันจะเป็น สีอย่างนี้ เพราะว่าแน่หน่อมันแตกมาตรงกลาง มันจะไม่ได้ขอบทองตรงนี้ ใบก็ใช้ได้ ใบก็ปลูกไปเลยค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ใครที่ไม่เคยปลูกก็ปลูกได้ นะคะ ปลูกง่ายๆ ไม่ต้องขุดหลุมลึกอะไร สำหรับเรานะ สุภาพสตรีแรงน้อย ก็ เอาไม่ต้องลึกมาก เอาพอ ให้มันไม่ล้มอ่ะ เดี๋ยวมันก็แตกหน่อ เพราะว่าลิ้นมังกรมันเป็นพืชที่ทนอยู่แล้ว ไม่ค่อยตายง่ายๆอะค่ะ แต่ว่าน้ำแฉะมากก็ตายนะคะ ก็คือดินชุ่มๆมาโอเคค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆ ลิ้น คลิปนี้นะคะ พามาปลูกลิ้นมังกรนะคะ ลิ้นมังกรก็ เสร็จแล้ว เหนื่อยเหมือนกันนะ <laughs> อ่ะโอเคนะคะ ก็ คลิปนี้ก็คงต้องจบไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าหรือเพื่อนใหม่นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านมากเลย ที่มาช่วยกันปลูกลิ้นมังกรนะคะ วันนี้นะคะ คลิปลิ้นมังกรนี้ก็คงต้องจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ไว้ว่า เราจะไปปลูกต้นไม้หรือว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหน ก็คอยมาลุ้นกันนะคะ โอเคนะคะ เพื่อนๆวันนี้ต้องบ๊ายบาย ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย